โอซาแวง คำเกิดใหม่ เข้าใจ ใช้เป็น ตอนนี้ขอเสนอคำว่าโอซาแวง เขียน สระโอ ออ่าง ซอโซ่ สระอา สระแอ วอแหวน งองู อ่านว่า โอซาแวง หมายถึง หวาดระแวง ใช้แทนกับคำว่า หวาดระแวง ได้เลย มีความหมายอย่างเดียวกัน ตัวอย่างเช่น บ้านของเธออยู่ในที่เปลี่ยว อย่างนี้ก็โอซาแวงสิ หมายถึงบ้านของเธออยู่ในที่เปลี่ยว อย่างนี้อยู่วันๆก็หวาดระแวงนั่นเอง คำนี้ราชบัณฑิตยสภายังไม่กระดิกหรือยังไม่รับรอง ขอกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย